สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาดู วัตถุมงคลเครื่องรางกันนะครับ ของหลวงพ่อพัฒน์ที่สร้างเมื่อปี 2563 นะครับ วัตถุมงคลนี้จะเป็น ไก่หงฟ้านะครับ รุ่นเงินไหลมานะครับ ทำขึ้นมาค่อนข้างสวยมากครับ ไก่หงฟ้ารุ่นเงินไหลมานะครับ ดูจากที่กล่องระบุ นะหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์พ.ศ. 2563 ไก่หงฟ้ารุ่นเงินไหลมาพิมพ์2นะครับ สำหรับ ไก่นะครับพกไว้ติดตัวนะครับสำหรับสายมู พวกที่ชอบเล่นการพนันนะครับ ควรมีพกไว้ติดตัวนะครับ หรือพวกนักชนไก่นะครับ เล่นไก่ชนนะครับพกไว้ติดตัวนะครับ ให้หนุนดวงไก่ไว้เมื่อเวลาที่เราเอาไก่ไปชนนะครับทำให้ไก่เราผลักดันให้เราชนะได้นะครับ ให้ไก่เราชนะได้นะครับ ขยายกันนะครับ ครับ รายละเอียดค่อนข้างดีมากนะครับ ในการสร้าง ล่างก็ ระบุวัดห้วยด้วนนะครับหลวงพ่อพัฒน์ หลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับ ด้านตรงหางไก่นะครับก็จะ ระบุโค้ดนะครับ แล้วก็เลขรันนะครับกันปลอมนะครับ เพื่อนคนไหนสนใจเนี่ยทักมานะครับ มีแบ่งปันนะครับ150ค่าส่ง50 บาทนะครับ สายมูไม่ควรพลาดนะครับ ไก่รุ่นนี้นะครับ สวยมากนะครับ ไม่ควรพลาดควรเก็บไว้เลยครับสำหรับนัก ที่ชอบเล่นการพนันแล้วก็สายมูแล้วก็ชอบนักเล่นไก่ชนนะครับ พลาดไม่ได้เลยสำหรับ พวกนักไก่ชนนะครับที่ชอบ เล่นไก่ชนกันต้องพกไว้ติดตัวเพื่อหนุนดวงครับ เมื่อเรานำไก่ไปชนเนี่ยจะช่วยผลักดันไก่ให้เรา ชนะได้นะครับ มีแบ่งนะครับ ก็มาเล่าเพื่อนๆให้ฟังประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ